ครับหลังจากที่เราเอาเอ่อนมฮะนม ประมาณเอ่อ ตาหมีประมาณหนึ่งกระป๋องเล็กๆนั่นนะครับมันก็จะประมาณ เศษสองเศษสามถ้วยนะครับเอาไปอุ่นนะไปอุ่นเอาวิธีเอามือจุ่มอย่างนี้นะอุ่มในถ้วยนี่นะฮะ เออเอาอย่าอย่าไปให้มันร้อนเกินไปนะครับเอามือจุ่มจุ่มเนี่ยมันรู้สึกอุ่นๆแล้วก็พอนะครับพอพอเสร็จแล้วก็เอามาเอาน้ำตาลใส่นะครับน้ำตาล ท่านจะเอาน้ำตาลทรายก็ได้นะถ้าไม่มีน้ำตาลอิริทิทอลหรือน้ำตาล หญ้าหวานเนี่ยก็สุดแล้วแต่ท่านชอบนะครับ น้ำตาลเนี่ยจะไปเป็นอาหารของไอ้ไอ้ไอ้ยีสต์นะครับเห็นไหม แล้วเราก็เอายีสต์น้ำตาลเสร็จแล้วก็เอายีสต์ใส่เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะให้มันเนี่ยเนี่ย ฟุบประมาณฟุบประมาณห้าอัน ห้านาทีมันก็จะขึ้นฟองมาอย่างเงี้ยนะขึ้นแล้วนะครับใช้ได้ละใช้ได้ละ ทีนี้ต่อไปขั้นแรกด้านแรกแล้วเราก็เอาใส่ไข่เห็นไหม ไข่ อันไข่นี่เห็นไหมไข่อ่าไข่อ่าสองฟองนะครับแม่ไข่สองฟองนะครับเห็นไหม ไอ้ไอ้ฟองแรกนั่นก็ใส่ไปก่อนเลยนะทั้งฟองนะครับแม่ฟองอืมใส่ไปทั้งฟองเลยนะครับ ไอ้ฟองไอ้ฟองที่สองเนี่ยฟองที่สองเนี่ยเอาไว้เอ่อใส่เฉพาะไข่ขาวลงไปนะครับเห็นไหม อ่าเอาเอาเฉพาะไข่ขาวลงไปนะครับเห็นไหม ไข่แดงเก็บไว้นะครับเก็บไว้ทาหน้าตอนที่เราจะอบอ่ะฮะ นี่นี่ไข่ไข่แดงนี่เก็บไว้นะครับ อ่าอันนี้ไข่ไข่แดงนี่เราเก็บไว้นะครับเห็นไหม เก็บเก็บเอาแอบเก็บไว้ก่อนแอบไปเก็บไว้ก่อนเนี่ยไข่แดง <laughs> เอาไข่แดงเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนก็เนี่ยหลังจากนี้ก็ใส่น้ำมัน น้ำมันพืชนะครับอ่าปกติแล้วเขาก็จะใช้ไอ้น้ำมันไอ้ถั่วเหลืองน้ำมันอะไรพวกนั้นน่ะแต่ของผมนี่ใช้ น้ำมันอย่างดีครับน้ำมันมะกอกครับน้ำมันมะกอก ผมใช้น้ำมันมะกอกอย่างดีนะไม่กอกมะกอกอย่างดีฮะ ปกติเขาใช้น้ำมันถั่วเหลืองของผมใช้น้ำมันประมาณเศษสะสิหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะเนี่ยใส่ลงไปนะน้ำมันมะกอก ก็แค่นี้แล้วไอ้ส่วนส่วนเหลวนะครับ อ่าส่วนเหลวได้แล้วได้แล้วนะครับเห็นไหมแล้วก็ คนๆนิดหน่อยครับคนๆนิดหน่อย คนคนคนนิดหน่อยก็อ่าเสร็จแล้วก็ อ่าเทลงไปในที่อัน ในถังไอ้ที่ที่เราจะปั่นเนี่ยนะครับเห็นไหม อ่าเนี่ยมาเทลงไปนะครับมาเทไปให้หมดเลย อ่าเนี่ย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 เราก็สังเกตดูนะครับมา อ่าแล้วค่อยๆเติมไอ้แป้ง แต้มอ่าอ่าแป้งแป้งขนมปังอเนกประสงค์อ่าไปทีหลังนะครับอ่าแล้วเห็นไหมเติมแล้วนะครับเห็นไหมเสร็จแล้วมันจะแฉะจะนิ่มจะอะไรเนี่ยเราสังเกตเอานะครับเราก็เอาเติมแป้งอันนี้ลงไปนะ เอามาเติมที่หลังนะโดยสังเกตว่าเราจะเติมเท่าไหร่นะเอาใช้ความชำนาญเอานะครับเห็นไหมเอาแล้วนะครับเห็นไหมเริ่มแล้วนะครับ อืมจะเริ่มปั่นแล้วนะครับเห็นไหมอ่า เริ่มปั่นแล้วนะครับเห็นไหมอ่า เอาปั่นก็อ่อนๆก่อนนะครับ ให้มันปั่นปั่นไปธรรมดาก่อนนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเราให้มันเริ่มปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะเนี่ย อ่าถ้าถ้าถ้ามันไม่มีเครื่องปั่นอย่างนี้ท่านก็เอานวดมือนะครับนวดมือก็นวดมือไป ไอ้นวดนะไอ้นวดในเนี่ย หาหาไอ้ไอ้กระมังเล็กๆอย่างเงี้ยนั่นเนี่ยเอาเอาเนี่ยนวดในนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนวดในนี้ก็ได้เมื่อก่อนผมก็นวดนี่แหละครับเนี่ย อ่าแต่นี่มันยังว่ามันนวดอ่าเนี่ยมาเริ่ม มันเริ่มจะจะเข้ากันแล้วใช่ไหมเริ่มเริ่มเริ่มเราเรารู้แล้วเรารู้เรามาเนี่ยเนี่ยมัน ก็ดูเองนะมันเละๆเห็นไหมมันเละๆมันมันยังมันยัง ก็คือน้ำมันเยอะไปนั่นแหละอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำมันเละอันเละเละอ่าคือน้ำอ่าก็คือ จะต้องให้มันเป็นก้อนให้ได้นะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยการอันนี้มันมันเละไปนะครับมันจะต้องเฮ้อ ท่านก็ต้องดูให้ดีนะให้มันเป็นก้อนให้ได้ไหมอ่าเนี่ย อ่าต้องดูให้เป็นก้อนให้ดีก็เติมนะครับเห็นไหม วิธีที่จะทำทำให้มันเป็นก้อนขึ้นมาก็คือต้องเติม เติมแป้งนะครับแป้งอเนกประสงค์เนี่ยอ่าสาลีอเนกประสงค์เนี่ยแป้งขนมปังเนี่ยนะครับเห็นไหม อ่าแป้งขนมปังสาลีอเนกประสงค์เนี่ยอ่าเติมเติมไปทีละห้า ช้อนโต๊ะนะครับเห็นไหม อ่าเอาจนมันเป็นเป็นก้อนอ่ะเป็นก้อนขึ้นมาก็เขาที่เขาเรียกว่าโดเนี่ยแหละครับ <laughs> อันอัน ขนมปังฝรั่งเขาเรียกว่าโดโดเป็นโดขึ้นมาเนี่ยก้อนๆอันนี้มันยัง มันยังไม่เป็นก้อนใช่ไหมเมื่อมันยังไม่เป็นก้อนแล้วเราก็เติมเข้าไปนะครับไปมาอัน หนึ่ง สอง สามอ่า สี่อ่า ห้าอ่าอันนี้มันมันก็คงจะต้องเติมอีกนะครับเห็นไหมอ่าจะจะค่อยๆทำนะเอาเร่งเร่งเร่งให้เร่งไอ้นี่หน่อย เร่งเร่งเร่งให้มันเร็วๆหน่อยอ่าเอาละให้ให้มันเร่ง อ่าเริ่มละเริ่มละเริ่มเร็วละเออไหนมา <laughs> เริ่มเป็นก้อนสองก้อนแล้วไหม อ่าเนี่ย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 มันมันยัง เขาเรียกว่าเนื้อเอ่อความพอดีกับแป้งกับน้ำเนี่ยมันยังไม่ไม่ไม่เท่ากันมันมัน มันยังไม่สมดุลกันเท่าที่จะเป็นแป้งได้ใช่ไหมอ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้นวดขั้นขั้นต้นนะครับนวดขั้นต้นเดี๋ยวมันจะมีนวดไอ้ครั้งที่สองอีกนะครับไอ้อ่าเนี่ยเริ่มเริ่มเป็นก้อนละเริ่มเป็นก้อนละ อ่าเริ่มเป็นก้อนนี่เราก็ดูนะฮะว่าว่ามัน มันจะมีแฉะที่ก้นนิดๆครับอ่าที่มันจะดีเนี่ยนะอ่าเฮ้อเฮ้อมาให้มัน ให้มันติดก้นนิดๆอ่าถ้าติดก้นนิดๆได้แต่แต่ถ้าติดมากไปก็ไม่ดีนะครับติดมากไปดีก็ใส่แป้งให้อีกนะครับ ก็ท่านสังเกตได้ดีก็มัน <laughs> มันต้องใช้ความชำนาญเอาเองครับอ่าอันนี้อันนี้แสดงว่ายังยัง อ่ายังยังนิ่มอ่ะมันยังนิ่มอยู่นะครับยังนิ่มเละๆอยู่ก็โอเคนะมั้ย เราก็เติมไปอีกนะครับเติมไปอีกมันนิ่มมันนิ่มเละๆก็เติมไปอีกอ่าสามอ่าเนี่ยเนี่ยมัน อ่าเติมไปอีกสักสาม สามช้อน อย่าอย่าไปใส่เยอะทีเดียวนะครับแล้วมัน <laughs> มันแน่นไปแล้วมัน มันอย่าว่ามันต้องเอาน้ำเติมแล้วก็เนี่ยทีนี้มันยุ่งเลยน้ำเติมเนี่ยมันจะมันจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมและส่วนอื่นๆที่มันผสมมันมันก็จะ มันก็จะไม่พอดีนะครับเออเราเราค่อยๆเติมนะครับไอ้ไอ้แป้งไอ้เนี่ยแป้งไอ้อเนกประสงค์เนี่ยอืม ท่านท่านอืม ถ้าเติมทีเดียวแล้วมันแน่นไปแล้วก็มาเนี่ยเนี่ยนี่เริ่มเริ่มจะดีแล้วฮะมันมันมีติดก้นอยู่นิดๆนะครับแล้วก็เป็นก้อนเห็นไหม อ่าอันนี้มันโดเริ่มเป็นก้อนแล้วเห็นไหม โดมันเริ่มเป็นก้อนเองออกมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหมุนกันเป็นก้อนนะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นก้อนอย่างเงี้ยดีแล้วเขาเรียกว่าโดนะครับอ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มดีแล้วแต่มันยังเอาไปมาแล้วมันก็ยังเละอยู่นิดๆเห็นไหมอ่ามันจะเละอ่าแล้วก็ติดก้นอยู่ ก็มากพอสมควรไม่ใช่นิดแล้วอ่าโอเคก็ใส่ไปอีกนะครับเห็นไหมอ่าเอาอีกสามอ่า เราก็สังเกตอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอ่าอ่า นี่ละเราจะกินแบบขนมปังโฮลวีต <laughs> มันก็จะต้องอย่างนี้แหละครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นขนมปังทั่วไปก็ ใช้วิธีกันก็คล้ายคล้ายแบบเดียวกันนี่แหละแต่มันมันนิ่มง่ายนะครับอันอันโฮลวีตเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่มครับมันไม่ค่อยนิ่ม มันนิ่มยากอ่ะมันนิ่มยากอ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้วิธีเทคนิคที่จะให้มันนิ่มอ่าเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มไหมไหมเริ่มเริ่มขึ้นก้อนละ อ่าเริ่มเริ่มละเริ่มละอ่าเริ่มตีขึ้นมาเป็นก้อนอ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเริ่มละเริ่มเริ่มเนี่ย อืม อ่าเนี่ยเนี่ยมาเริ่มเริ่มละใช้ได้แต่มันก็ยังมีก้นก้นมันก็ยังติดอยู่นิดๆนะครับเห็นไหม อ่าก้น ก้นถังอ่ะก้นถังเราต้องสังเกตตรงก้นถังนะครับอ่า ก้นถังแล้วมันมีไอ้เศษไอ้เศษแป้งติดอยู่นิดๆเห็นไหมเศษอ่า ติดนิดนิดๆก็ดีก็ใช้ได้นะแต่มันถ้าติดมากไปมันก็อย่างว่ามัน อืมมันไม่ยังยังไม่ไม่ได้นะความความ เขาเรียกว่าอ่าอ่าน้ำกับไอ้ไอ้แป้งมันยังไม่พอดีกันนะครับอ่าอ่าก็โอเคก็ใส่ไปอีกนะครับอ่าสาม อ่า ใส่ไปทีละสาม ช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะครับอ่า อ่าน่าน่าจะดีละน่าจะดีละ <laughs> เนี่ยมันต้องใช้ความชำนาญอย่างนี้แหละครับไอ้มัน ก็อย่างว่ามันมันมันไม่ได้มีสูตรตายตัวแล้วครับเพราะว่ามัน เราเอาฟักทองไปใส่นะครับเห็นไหมเออแล้วเราเอา มันอยู่ที่อันไอ้นั่นนั่นด้วยนะไอ้ อ่าปริมาณที่น้ำน้ำกับไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้นมอ่ะที่เราเอาไปไป เอาไปตั้งเพื่อไปไอ้ไอ้ไอ้ให้ให้ไปปลบยึดอ่ะนั่นน่ะถ้าน้ำมากไปมันก็อย่างว่ามันก็ อ่าแป้งมันก็จะต้องมากขึ้นตามเข้าไปด้วยมาเอาแล้วเนี่ยเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้ว ก้นก้น ก้นเริ่มไม่มีติดแล้วนะครับอ่าใช้ได้ใช้ได้ละใช้ได้ละอ่าโอเคนะครับอืม อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ก้นไม่มีติดแล้วใช้ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเวลาหยุดแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอ่า อ่าถ้าก้นมันมีติดมันก็ยังไม่ได้อ่าไม่ไม่ดีนะครับอ่า อ่าเริ่ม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 ใช้ได้ละอ่า อ่าเริ่มเป็นก้อนแล้วอ่าก้นก้นไม่มีติดแล้วใช้ได้แล้วนะครับเห็นไหม ท่านต้องเอาไอ้ไอ้ไม้นี่พยายามอ่ากัน ไม่ให้มันลอยขึ้นมานะกดกดกดพยายามอ่าช่วยอ่ะช่วยช่วยเครื่องปั่นมันหน่อย เพื่อให้ไอ้แป้งมันอยู่ไปไอ้ไปอยู่ข้างล่างอ่านี่ได้เป็นก้อนแล้วนะครับเห็นไหม อ่าโทษทีอ่าเอาอันอันนี้ดันหน่อย อ่าเนี่ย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 อ่า อ่าเกือบได้ที่แล้วอ่าเกือบได้ที่แล้วอ่า ถ้ามันได้ที่แล้วเราจะพักแป้งประมาณยี่สิบนาทีนะครับอ่าแล้วเรามาปั่นใหม่ครับอ่า เอาละเอาละพอละมันเป็นก้อนละอ่าผมจะผมจะอัน ผมจะเอาให้ดูอ่าอ่าอ่ามันเป็นก้อนละ อ่าเนี่ยดูดูนะครับเห็นไหมอ่าเนี่ยเห็นไหม มันเป็นก้อนอะไรไหมท่านผมจะให้ดูนะ อ่าเห็นไหมมันเป็นก้อนแล้วแล้วมันเนี่ย มันไม่ติดก้นแล้วนะท่านท่านจะต้องอย่างนี้นะมันก็คือพอดีนะนะเนี่ย เพราะว่าไอไอเราจะต้องใส่เนยอีกนะรอบสองเนี่ยมันจะพอดีเลยถ้าใส่เนยอ่ะ เนี่ย อ่าโอเคนะก็เห็นไหมเอาแค่นี้ก่อนเห็นไหม อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้เนี่ยเนี่ยอันปั่นครั้งแรกอ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะครับอ่าแค่นี้ เสร็จแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้นะหรือพลาสติกนะครับ อ่าคลุมไว้ยี่สิบนาทีนะครับเห็นไหม เอาผ้าผ้าอะไรก็ได้นะครับมาเอาผ้า อืมเอาผ้าคลุมได้ไหมเอาผ้าคลุมไว้ ครับยี่สิบอ่าคลุมไว้พักพักแป้งไว้ยี่สิบนาทีนะครับเห็นไหม อ่าก็ ถ้าหลังจากยี่สิบนาทีนั้นเราก็จะมาปั่นอีกรอบหนึ่งครับโดยเดี๋ยวนี้เราเราตอนนี้เราต้องไปเตรียม อ่าเนยนะครับเนยประมาณสองร้อยกรัมนะครับ เนยประมาณเอาไปอุ่นเตาให้มันละลายนิดๆนะอย่าอย่าให้มันเละเกินไปนะครับอ่าพอดีให้มันเป็นเนยละลายอ่ะเนยละลายนะอ่า เนยเนยละลายใส่แล้วก็อันเราจะใส่เนยนะครับแล้วก็ อ่า น้ำส้มสายชูนะครับเห็นไหมอ่าเนี่ยเนี่ย ไออีกสองอย่างนั่นนะนั่นนั่นแล้วก็อัน กลิ่นนะครับกลิ่นวานิลาท่านท่านจะไม่ใส่ก็ได้กลิ่นวานิลานะอ่าก็แล้วแต่ท่านจะใส่ไม่ใส่นะครับอ่าก็อีกสามอย่างนะที่เราจะใส่ไปนะเห็นไหม หลังจากใส่แล้วเราก็จะปั่นปั่นปั่นไปอีกรอบจนปั่นปั่นปั่นประมาณยี่สิบนาทีนะปั่นเอาจนเครื่องมันหยุดอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ มันดีแล้วเราก็จะเอาไปนวดมือที่บน ไอ้บนเตาอ่าบนบนถาดอีกทีหนึ่งแล้วก็ แล้วก็อัน อืมแล้วก็อันปั้นปั้นเป็นกลมกลมกลมแล้วก็เตรียมขึ้นรูปนะครับเห็นไหมอ่าขั้นตอนมันก็ยังมีอีกหลายขั้นตอนอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวไปเตรียมอ่าไปเตรียมพักยี่สิบนาทีนะครับอ่าเราไปเตรียมไอ้ไอ้ของเหลวที่อันเนยเนยเอ่อเนยเหลวก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวมาให้ดูใหม่